บรมบรรพตภูเขาทองบูชาพระบรมสารีริกธาตุงานแสดงศิลปะวัฒนธรรมสองแผ่นดินฉลอง สี่สิบ ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ วัดเหอัศวาราม เมืองลั่วหยาง มณฑลเหอหนาน สาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
比赛的弄弄，比赛的这打不打的，人家都不到，是吧？哦，那个多随点，看啥他啥。
โดรนนะครับโดรน อากาศยานไร้คนขับนะครับเทคนิคชั้นสูง ที่นี่ก็มีนะครับจีน
ขณะนี้นะคะ นางรำสนุกสนานมากเลยนะคะ มีความสุข มีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้า มีนางฟ้าเทวดาแล้วก็ผู้แสดงต่างๆครบถ้วน
นี่คือประธานใหญ่นะครับอืม
ครบรอบ